สวัสดีค่ะแอมเกิดจะมีกระบอกแววค่ะ
จริงๆค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่มิ้นค่ะเอยค่ะ ตุ๊กติ๊กตาตอค่ะ
ทำไมค่ะ
รสวินค่ะ
พี่อยู่ค่ะ
วันนี้เราก็มีเกมมาให้เล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการทายสุภาษิตไทย ดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาวัดความรู้เรื่องสุภาษิตไทย โดยจะมีสุภาษิตไทยให้ทายความหมาย 7 ข้อ คนที่ต้องการทายเนี่ยต้องหยิบค้อนขึ้นมาทุบและทาย หากทายผิดก็จะให้คนอื่นๆเนี่ยมีโอกาสได้ทายต่อ ถ้าในข้อนั้นไม่มีใครทายถูกเลย จะโดนลงโทษทั้งคู่ หากมีคนทายถูก คนที่เหลือจะถูกลงโทษ บทลงโทษในวันนี้ก็คือ
กินของดองแล้วหนูขี้แตกมาก
เย้
แตงกวาดองทำไมไม่
หน้าตามันไม่น่ากิน
ทำไมไม่แบบหัวใช้เท้าดองอย่างนี้
แม่หัวไชเท้าก็ไม่
ขอดมกลิ่นได้ไหมคะ
อยากดมก็ดม
ไม่กล้าดมเลย
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
เรามาเริ่มที่สุภาษิตแรกกระต่ายขาเดียว
เสือตอนนี้
ต่อให้เรามีคนเดียวแต่เราก็แบบเรายืนยันอะเหมือนแบบเรายืนอยู่ขาเดียวแต่เราก็แบบ
โอเค
เหมือนเนี่ยหนู
ไม่รู้อ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรโดยที่แบบว่ารีบทำอ่ะ ไม่รู้หรอก
ไม่รู้อ่ะ
มั่วชอบทำอะไรแบบว่าเสี่ยงๆอยู่คนเดียววะ
ทำอะไรแบบโดยลำพังว่าแบบคนเดียวโดยลำพัง
คนที่แบบว่ายืนการที่จะทำเรื่องสิ่งสิ่งหนึ่งอะค่ะ โดยที่ไม่แบบไม่สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ย
ใกล้เคียงถูกต้อง
เฮ้ย
กระต่ายขาเดียวคือ ยืนกรานไม่ยอมรับผิด
พี่เมย์
เราโดนเนี่ย ใจทำไม อร่อยไหม ได้อยู่ แปลว่าไม่ได้
แต้มหน้าพี่แต้มแบบ
หน้าพี่มันทรมานมาก
มะเขือเทศยังกินได้
มะเขือเทศดอยคำกับอันเนี้ยอันไหนอร่อยกว่ากัน
มะเขือเทศ
จริงเหรอ
ข้อที่สองนะคะเอามือจับหูเขียนเสือให้วัวกลัว
เป็นการข่มคนอื่นใช่ปะคะเป็นการข่มคนที่มีอำนาจมากกว่าให้เขากลัว
คือใครดื้ออย่างเงี้ยก็จะตีคนนึงให้ดูก่อนว่าแบบคนอื่นอ่ะอย่าทำตามนะไม่งั้นเธอจะโดนอย่างนี้
อันนั้นมันเชือดไก่ให้วัวกลัว
เพราะ
เหมือนว่าลูกเสือให้วัวเหมือนแบบมันไม่ได้มีอยู่จริงอะแต่ว่าเราแบบว่าแค่ทำให้มันน่ากลัวไปก่อนอะ
อารมณ์ประมาณแบบว่าสร้างเรื่องปะสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะทำให้อีกฝ่ายกลัว
คือการข่มขู่
โอ้ยเก่งจังเลย
ข่มขู่อะไรอะขู่อะไรวะ
ก็ตอบ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกใช่ไหมโอเค
ความหมายที่ถูกต้องที่สุดนะ คือการหลอกขู่ให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขวัญหรือเกรงขาม
เอ้าแต่น้องบอกว่า
ถูกไง
ให้คนมีอำนาจมากกว่า
ก็ถูกไงอย่าขัดอย่าขัดนะ
มีพริกเกลือไหมคะ เอามาไว้6 ชิ้นเรียงไว้ตรงนี้เลยก็ได้ อะไรอ่ะอ๋อชอบ
ถ้ารอบที่สามนี้ยูโดนพี่กินในแทนเอง ไม่ใช่ตอนนี้
สบายกินให้น้อง
สมมติ
ไปทานได้ปะ
อันนั้นพี่จะไม่ต้องตอบเลย
แต่ว่าเปรี้ยวอ่ะ
มันช่วยลดน้ำหนักด้วยนะแก น่าเออกำลังกินเหมือนแฮมสเตอร์ต่อไปข้อที่3ชาชาได้พระสองเล่มงาม
คือเหมือนว่าทำอะไรแบบว่าไม่ต้องเร่งรีบทำแบบว่าที่หลังเราจะได้เหมือนว่าเราจะได้ประสบความสำเร็จ
การที่เราอะทำอะไรเราก็ควรทำแบบช้าๆอย่างพินิจตรึกตรองเพื่อที่จะได้ผลงานที่ดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอมั่งเด็ก
คือเหมือนแบบว่าแบบค่อยๆทำอะไรด้วยความใจเย็นแบบค่อยๆทำหรือเปล่าแบบจะได้สิ่งตอบรับที่ดี
ของเล่มเลยเหรอ
ทำอะไรช้าๆมันจะออกมาดี
ถูกต้อง
อันนี้ก็รู้ว่าแม่
ชาชาได้พระสองเล่มงามคือค่อยๆคิดค่อยๆทำพิจารณาให้รอบคอบเดี๋ยวจะสำลิดผลเอง
ขอบคุณนะคะพี่แอล
พี่ตามเพื่อนน้องเสมอ
ใครอยากเห็นแฮมสเตอร์กินเยอะๆนี่เดี๋ยวหนูจะจัดการให้น่า
เหมือนเรากินกิมจิอย่างนี้เหรอ
มา
จะกัดกรีดอ่ะ
เหลือต้องกิน
EP หน้าคือพี่ยูไม่มาละ
ไม่มา
ได้
ต่อไปจะหูตักบาตรอย่าถามพระ
ตักบาตรอย่าถามมันเหมือนจะทำดีก็อย่าไปถามว่าจะทำดีไหมอย่างเงี้ยหรอ
ตักบาตรอย่าถามพระแปลว่าทำดีอย่าหวังผลนะ อะไรวะ
ตักบาตรอย่าถามพระ
ก็คือการที่คนเราจะทำอะไรสิ่งหนึ่งอะทำไปเลยโดยที่ไม่ต้องถามว่าเฮ้ยฉันควรทำอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้เคียง
การทำดีแบบไม่หวังผลไม่เจาะจงในการที่แบบระบุเข้าไปใช่ปะทำ
ผิด
อะไรว่าจะทำอะไรก็แบบว่าก็ทำเลยตัดสินใจเองแบบไม่ต้องไปถามคนอื่น
จะตอบอีกทำไมเดี๋ยวหนูก็โดนอีก
พี่ให้หนูตอบก่อน
ตักบาตรอย่าทำไปแล้วนะตักบาตรอย่าถามว่าแบบชอบกินอะไรหรือเปล่าท่านชอบกินอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ทำไมถึงห้ามถามอ่ะ
พี่ตรงนะ มันก็ไม่ได้มันจะบาปอ่ะ
ก็เราจะทำบุญเราจะถามเขาทำไมก็ต้องถาม ก็เราจะทำอะไรเราต้องถามเขาทำไม มันเป็นสิ่งที่เราต้องให้เขาอยู่แล้ว เราจะตักบาตรให้เขาอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้ใกล้เคียงสุดความหมายของสุภาษิตนี้ก็คือจะให้อะไรแก่คนอื่นอย่าไปถามว่าเขาอยากได้ไหม
สั่นสู้ ตูติงได้ไป4 คะแนนแล้วนะ พี่เลือกชิ้นที่เล็กที่สุดให้เลย
ทำไมพี่มินไม่โดนอ่ะอ๋อรอ
น้ำ
น้ำให้น้อง หนูปิดจมูกก่อนดิไอ้นี่
กลืนเลย
ได้ภาพไม่สวยออกอีกแล้วอะไรวะ
แล้วจริงเหรอ
ห้ามมีของเขาข้อต่อไปอันนี้สั้นๆ
เราไม่ชอบ
จับหูมะนาวไม่มีน้
คนที่ดูมีประโยชน์แต่ไม่มีประโยชน์เหรอแบบว่าหมายถึงว่าภายนอกเขาดูแบบไอ้เนี่ยคือพูดแต่เนื้อหาที่พูดออกทะเลอ่ะพูดที่ไม่มีเจาะจงอะไรเงี้ย
ำอันนั้นมันคือน้ำทุ่งทุ่งผักบุ้ง
เป็นคนที่ไม่มีประโยชน์
ไม่ใช่
ปลูกตอนฤดูแล้ง
เหมือนแบบว่าดีแต่ภายนอกป่ะมะนาว
ไม่มีประโยชน์นะ
ผิด เอาเลยไอ้นี่นะ
มะนาวไม่มีน้ำ
พูดห้วน
พูดจาห้วนห้วน
เย้ มะนาวไม่มีน้ำคือพูดห้วนห้วน
พูดห้วนห้วน
เออพูดจาไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋อแต่ว่าเราเรียนมา
อาจารย์น่าจะสอนไม่ครบไม่เคยได้ยินเลยมะนาวไม่มีน้ำ
ทำไมเราไม่เอาแบบว่าสุภาษิตแบบว่าพูดแค่ข้างหน้าพูดแค่ข้างหน้าแล้วให้เราต่อข้างหลังอย่างเงี้ยง่ายกว่าเยอะเลย
ขี่ช้าง
จับอะไรกันแน่จับไม่ใช่หรอ
ผีเสือ
ไปเลย
ช้างตายทั้งตัว
เอาอะไรไม่ไม่
โอ๊ยทำไมมันต้องอมน้ำไว้เยอะๆด้วยอ่ะ
หนูเห็นคนอ้วกกันเต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หนูก็นึกว่าอะไรแบบ
อ้วกจริงเหรอ
เออแบบอ้วก อย่างเงี้ย
มันน่ารัก
อ๋ออันนี้น้ำเยอะมากหมายถึงว่าน้ำแตงกวาเออ
โตก่อนเลย โอ้น้ำเยอะมาก
ยังไม่ชินเนาะ สำลัก
ก็บอกเลย
ข้อที่6แล้วนะ
ลิ้นเลือดกับปู
ฮะ
ลิ้นเลือดกับปู
คือการที่แบบว่าเราทำอะไรโดยที่แบบไม่มองว่าสิ่งนั้นนะมันจะไม่ได้ผลตอบแทนอย่างเช่นปูมันไม่มีเลือดอย่างเงี้ยก็ไปรีดกับมัน
ยังไม่ใกล้เคียง
ก็คือแบบว่าทำอะไรไม่รู้อ่ะน้องจริงตอบพี่ไม่รู้
ข่มขู่กับคนที่อ่อนกว่าเราหรือว่าเขา
ถูกต้องถูกต้องเข้าใจใช่ไหมจะเรียกถูก
อ่ะ ถามอะไรสักอย่างกับคนที่แบบไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรจะให้
ถูกต้อง มันคือการบังคับเอากับผู้ที่ไม่มีจะให้
อุ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้น มันไม่อร่อยจริง
แอมกินแบบเฉยเมยมากเลยอ่ะ
อย่างไรก็ตาหนึ่ง
ลากินคู่
เหมือนเป็น
มันก็เพลินอ่ะ
ใครชอบกินแตงกวาดองวะในการ์ตูน เบนเทนเวลามันเครื่องมาที่ก็เกิดมือเอเลี่ยนบาลา
ข้อสุดท้ายยื่นแก้วให้วานอน
ให้อะไรไปกับแบบว่าแบบให้ไปแล้วมันจะเสียหายแน่ๆแต่ก็ยัง ยื่นให้ไปอะ
ใกล้เคียงกว่านี้
อ่ะขอลองอ่ะ
ให้ของสำคัญกับคนที่แบบไม่ได้แบบทำไม่สามารถทำได้แบบตน
ยื่นสิ่งที่มีค่าให้กับคนที่ไม่มีประโยชน์ที่เอาไปก็ไม่สามารถทำอะไร
ถูกต้อง
ให้ของที่แบบว่าอีกฝ่ายอะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ปะ
ถูกต้อง
เหมือนกับว่าให้กับคนที่ไม่รู้ค่าว่าสิ่งเนี้ยมันทำอะไร
ถูกต้องนี่อยู่ใกล้เคียงสุด เอาของมีค่าให้คนที่ไม่รู้จักค่าของมัน
เอาเหมือนไก่ไร้พลอยอะ
อ่า
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีอารมณ์ดีมันต่างกันเหลือเกิน
วันทีอะ
คำสุดท้าย
อ่า
ได้นะ
กินให้ไงอ่ะ
กินให้น้องอ่ะ
งง
แซ่บหลายจ้า
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยดูกั้นน้ำตานะ
เดา เดาเอา
สำหรับวันนี้นะคะก็สนุกมากๆ ยังไงก็ อย่าลืม ปิดเลยเหรอ
อืม
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็อย่าลืม
คอมเมนต์ลงข้างล่างเลยนะคะ
เดี๋ยวจะไปแอบอ่านนะคะ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้แตงกวาดอง
ไม่อร่อย แย่
ไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 